แล้วจะมาทดสอบกูเพื่อกูไม่อยากโดนทดสอบ คุณเนี่ยแหละครับสมัครใจมาถูกทดสอบเอง มนุษย์ทุกคนที่เกิดมาบนโลกนี้เนี่ยสมัครใจมาถูกทดสอบเองทั้งหมด ซึ่งมีหลักฐานอัลลอฮ์ผู้สร้างมนุษย์ทั้งหมดเนี่ยได้บอกไว้ในอัลกุรอาน ว่าอัลลอฮ์เนี่ยได้เสนอการอามานะห์แก่ชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดิน อามานะห์เนี่ยก็คือการวางบทบัญญัติทั้งหมด ก็คือเสนอให้สิ่งถูกสร้างของพระองค์เนี่ยได้มาทำตามบทบัญญัติของพระองค์ ซึ่งอัลลอฮ์เนี่ยได้เสนออามานะห์นี้แก่ชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินและขุนเขาทั้งหลาย แต่พวกมันเนี่ยปฏิเสธที่จะแบกรับและกลัวต่ออามานะห์เพราะว่ามันคือภาระอันหนักอึ้ง แต่มนุษย์เนี่ยเลือกที่จะแบกรับมัน แท้จริงมนุษย์เป็นผู้ที่อาธรรมเป็นผู้ที่งมงายยิ่ง อันนี้ก็เป็นหนึ่งในโองการอัลกุรอาน ที่อัลลอฮ์ได้ยืนยันไว้ว่ามนุษย์ได้เลือกที่จะแบกรับอามานะห์การที่จะทำตามบทบัญญัติของอัลลอฮ์แล้วก็มีอีกโองการหนึ่งอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานว่า และจงรำลึกถึงขณะที่พระเจ้าของเจ้าเนี่ยได้เอาจากลูกหลานของอาดัมซึ่งลูกๆของพวกเขาจากหลังของพวกเขาและให้พวกเขายืนยันแก่ตัวของพวกเขาเอง โดยตอบคำถามที่ว่าอัลลอฮ์ก็ได้ถามว่าข้ามิใช่พระเจ้าของพวกเจ้าดอกหรือ ซึ่งมนุษย์เนี่ยก็ตอบว่าใช่ครับ พวกข้าพระองค์ขอยืนยันอัลลอฮ์ก็ได้กล่าวว่ามิฉะนั้นบรรดามนุษย์จะกล่าวในวันกิยามะห์ว่าแท้จริงพวกข้าพระองค์ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งในอายานี้ก็ได้บอกว่าอัลลอฮ์เนี่ยได้บอกว่าพระองค์เนี่ยไม่ใช่พระเจ้าของพวกเจ้าดอกหรือ ซึ่งมนุษย์ทุกดวงวิญญาณที่จะมาเกิดเนี่ยยืนยันเองว่าอัลลอฮ์เนี่ยเป็นพระเจ้า ซึ่งการยืนยันว่าเป็นพระเจ้าเนี่ยมันก็หมายความว่ายืนยันในการที่จะทำตามคำสั่งทั้งหมดที่อัลลอฮ์ผู้เป็นเจ้าของสรรพสิ่งผู้สร้างสรรพสิ่งต่างๆ บัญญัติอะไรมาเนี่ยเลือกที่จะทำตาม ซึ่งในจุดนี้ใน2อายะในอัลกุรอานนี้เป็นข้อยืนยันว่ามนุษย์เนี่ยทุกดวงวิญญาณเลยที่ได้เกิดมาได้ถูกถามไว้แล้วว่าพร้อมไหมที่จะมารับอามานะห์พร้อมไหมที่จะทำตามคำสั่งของพระเจ้าคำสั่งของอัลลอฮ์มนุษย์เนี่ยเลือกที่จะมาถูกทดสอบเอง และในโองการก่อนหน้าที่บอกว่ามนุษย์เนี่ยเป็นผู้ที่อาธรรมผู้งมงายยิ่งเนี่ยคำอธิบายได้บอกไว้ว่ามนุษย์ได้ประเมินบัญญัติของอัลลอฮ์เนี่ยต่ำเกินไป คิดว่ามันง่ายเกินไป เพราะอัลลอฮ์เนี่ยได้บอกไว้ว่าถ้าทำผ่านเนี่ยจะได้เข้าสวรรค์ซึ่งถ้าไม่ผ่านเนี่ยจะต้องตกนรก ซึ่งมนุษย์เนี่ยก็เลือกที่จะมารับอามานะห์เพราะมองว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยยังไงก็ทำผ่าน เพราะอัลลอฮ์ได้เสนอเงื่อนไขก็คือการเชื่อฟังเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียวโดยไม่ตั้งภาคีใดๆต่อพระองค์ แต่บททดสอบของอัลลอฮ์เนี่ยก็คือให้ลืมการทำสัญญานั้น เพื่อเป็นบททดสอบของมนุษย์ ซึ่งพอมนุษย์เนี่ยได้ประเมินว่ามนุษย์เนี่ยคงสอบผ่านแน่นอน คือตัวเองเนี่ยจะคิดแต่ว่ายังไงก็ได้จะเอาแต่ได้ แต่ว่าลืมมองไปว่าถ้าเกิดตัวเองไม่ผ่านขึ้นมา สอบไม่ผ่านขึ้นมา จะต้องตกนรก ตัวเองไม่ได้มองความเสี่ยง ซึ่งนิสัยมนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ก็คือการมองแต่สิ่งที่จะได้ แต่ลืมมองข้อเสียที่จะตามมา ฉะนั้นในตอนที่อัลลอฮ์เสนออามานะห์เนี่ยมนุษย์ก็เลือกที่จะรับอามานะห์นั้นมาทำบททดสอบมารับบททดสอบในโลกนี้เพราะมองว่าถ้าทำผ่านเนี่ยได้เข้าสวรรค์ มีชาฮาดะห์รับอิสลามทำตามบัญญัติของอัลลอฮ์โอ้โหเหมือนจะง่าย แต่พอเกิดมามีมาพร้อมกับอารมณ์ใฝ่ต่ำที่เลือกได้ มีการ free will ที่สามารถเลือกทำดีก็ได้ทำชั่วก็ได้ และมนุษย์สุดท้ายก็ทำตามอารมณ์ใฝ่ต่ำตัวเอง หลงลืมอัลลอฮ์ไม่ทำตามคำสั่ง ซึ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็เป็นหลักฐานว่ามนุษย์ทั้งหมดมาทำข้อสอบด้วยกับการสมัครใจของตัวเองทั้งนั้นไม่มีการถูกบังคับ และการจะเชื่อได้ว่าสัญญานี้ได้ถูกทำไว้จริงหรือไม่ ก็คือต้องพิสูจน์ที่อัลกุรอานครับเพราะอัลกุรอานเนี่ยบอกไว้เองว่าสัญญานี้ได้เคยเกิดขึ้นแล้วเหมือนกับการที่ผมเคยยืมเงินคนหนึ่งไว้ 10 ล้านบาทวันหนึ่งผมเกิดอุบัติเหตุความจำเสื่อม แต่ว่าที่เคยยืมเงินไว้เนี่ยมีเซ็นสัญญากันไว้ชัดเจน มีลายเซ็นชัดเจน แสดงว่าการยืมเงินเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นจริงต่อให้ผมเนี่ยจำไม่ได้ แต่ว่ามันเกิดขึ้นไปแล้ว เช่นกันการที่มนุษย์ทุกคนเนี่ยจำไม่ได้ว่าเคยทำสัญญาไว้ แต่ว่ามีกุรอานเนี่ยมายืนยันแล้วว่าเคยทำสัญญาจริง ซึ่งก็ต้องไปพิสูจน์อัลกุรอานครับซึ่งอัลกุรอานเนี่ยพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนว่ามาจากผู้ที่สร้างมนุษย์อย่างแท้จริงเราได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานว่าพระองค์เนี่ยได้สร้างมนุษย์มาจากน้ำเชื้ออสุจิ แล้วก็ให้มันกลายเป็นอะละเกาะอะละเกาะเนี่ยมีความหมายที่แปลว่าปลิงก็ได้ สิ่งที่ถูกแขวน สิ่งที่เกาะติด สิ่งที่ดูดเลือด ซึ่งมันตรงถูกทั้งหมดเลย มนุษย์ในครรภ์เนี่ยมีโครงสร้างเหมือนกับปลิง มีการถูกแขวน แล้วก็มีการเกาะติดด้วย แล้วก็มีการดูดสารอาหารจากแม่ด้วย ซึ่งเนี่ยแค่คำคำนี้เนี่ยนบีมุฮัมมัดเนี่ยยุคนั้นไม่มีกล้องจุลทรรศน์ต่อให้แท้งลูกออกมาในช่วง 25 วัน ก็ไม่สามารถมองออกด้วยกับตาเปล่า แต่ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ แต่ว่านบียุคนั้นไม่มีก็ต้องรับความรู้จากอัลลอฮ์ผู้สร้างมนุษย์เนี่ยนะครับ และอัลลอฮ์ก็ได้กล่าวอีกว่าอัลลอฮ์เนี่ยได้สร้างมนุษย์มา และพระองค์เนี่ยเป็นผู้ทำให้เขาเนี่ยได้ยินและได้เห็น ซึ่งการพัฒนาตัวอ่อนในครรภ์มารดาของมนุษย์ก็มีการได้ยินมาก่อน และการเห็นก็ตามมา ซึ่ง 2 จุดนี้ก็เป็นหลักฐานแล้วครับว่าอัลกุรอานเนี่ยมาจากผู้ที่สร้างมนุษย์ ฉะนั้นคำตอบว่ามนุษย์เนี่ยมาถูกทดสอบอย่างแท้จริง ก็ต้องให้ผู้ที่สร้างมนุษย์เนี่ยเป็นผู้ที่ตอบไว้